อย่าไปแกะหมดเดี๋ยวหลุดเก็บไว้นะ เรารีวิวตามสไตล์ของคนใช้เอง ดีไม่ดีก็ พูดตามจริงฮะไม่มีสปอนเซอร์อะไรเราเสียตังค์เองอะ อันเนี้ยจากศูนย์แน่นอนแต่ตอนเห็นมีขายใน TikTok ด้วยสี่ร้อยไม่รู้ไม่รู้ของแท้หรือเปล่านะต่อก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ของก๊อปเยอะต้องระวัง โอ้สามสิบแปดชั่วโมง รองแบตเตอรี่ไรใช้ได้ยาวนานเนี่ยหรอ ไม่รู้ว่าแค่ฟังเพลงเฉยๆหรือเปล่า เอาออก ถือว่ามา inbox ด้วยกันเฮ้ยว้าว นี่อะไรอ่ะ ว้าว <laughs> กล่องน่ารักเชียว เฮ้ย inbox inbox ปกติต่อใช้อันนี้อยู่นะหู ใช้เป็น ก็มันคู่กันนะนะแต่ว่ามันไม่ได้มากับเครื่องหรอกปกติต่อใช้ตัวนี้อยู่ ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่ปกติใช้ใช้บัตรอยู่บัตรสองมันคู่กับตัวนี้แหละ Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด ใช่ป่ะ Ultra เราก็เลยใช้บัตร ปกติเราใช้บัตรสองอยู่เห็นไหมบัตรสอง Pro ลองเอามาใส่กับ Honor แล้วก็ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าตัวนี้เป็นของ Honor เลยเฮ้ย วัสดุโหดูดีเลย <laughs> โทษโทษโทษ ตกใจหมด กดผิดจะกดถ่ายรูป ไปสลับกล้องหน้าเสียเพื่อนตกใจ เฮ้ยคือมันเชื่อมต่อแล้วเลยปะเอาแล้วสายชาร์จอะ อ้าวอัดหน้าจอ ไปทางนี้อ่ะมันเชื่อมต่อแล้วเพื่อน นี่ไงมันขึ้นเห็นไหม เนี่ยเราเชื่อมต่อบัตรสองของเราไปแต่เนี่ยมัน อ่า เชื่อมต่อ อ้าวมันเชื่อมต่อนาฬิกาเหรอ ไม่ใช่ว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งค่า ต้องค้นหาดิ เออมาแล้วใช่ป่ะไม่ใช่ มันดังตึ้งๆอยู่ในหูนะแต่ตอนนี้มันยังไม่เชื่อมต่อเลยแป๊บนึง ขึ้นเห็นแต่ Galaxy Watch ห้าเอา Xiaomi Buds ใช่ป่ะไม่ใช่ดิ แป๊บนึง เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ เออมาแล้วนี่ไง จึ๊บ เอา ก็กูก็ใส่หูอยู่เนี่ยเพื่อน เอาใหม่แป๊บนึงนะ